อ่ะ พร้อมค่ะ
อ่าค่ะ
พี่คะก็วันนี้วันเกิดวันดีเนาะพี่
ครับใช่ครับขอบคุณมาก
ค่ะก็คือจัด จัดแถลงเลย
รวบยอดทีเดียว
ใช่ครับ
ค่ะ
รวบยอดทีเดียวเลยแต่ก็อยู่ในช่วงวันเวลาที่เราก็ทำงานกันทุกวันเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็มีการ ปรับปรุงตกแต่งสำหรับ music อันนี้จนdraft แรกเดี๋ยววันที่5วันที่5กันยาสำหรับคุณวันเกิดของคุณแม่ของคุณอ้อครับก็
อืม ค่ะ
ผ่านไปเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่หลังจากนั้นก็มาตกแต่งเรื่อยๆๆๆๆครับ
เล่าถึงเพลง
ฮะ
Time Machine
อ๋อครับ
มีความพิเศษอะไรยังไง
ค่ะ ยังไงบ้าง
ครับ
บ้างคะ
เล่าเรื่องราวยังไงบ้าง
ใช่ครับเพลงนี้ก็คือเป็นความคิดในแบบที่อยากจะเป็นตัวแทนของทุกครอบครัวนะครับเป็นตัวแทนของทุกคนที่มีความรักเนี่ยได้ย้อนเวลากลับไป
อืม
ในช่วงเวลาที่มันเป็นความรักที่สวยงามเป็นความรักที่เป็นโลกของสีชมพูนะครับซึ่งก็หลายๆคนก็คงจะเคยผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้นึกถึงว่าวันเวลาที่ผ่านมานั้นเป็นวันเวลาที่ดีก็สามารถทำให้ความรักในอนาคตนั้นมันก็สามารถก้าวเดินไปได้อย่างดีครับผมครับ
กำลังใจนะคะพี่อ้อเป็นไงบ้าง
เนาะพี่อ้อเหมือนพี่อ้อมีส่วนร่วมในเพลงด้วยใช่ไหมคะ
สิ่งที่
ค่ะก็คือพี่ติ๊กอะแต่งเพลงนี้มาประมาณ2 ปีที่แล้วตอนนั้นไปออกวูดดี้
อืม อืม
ก็คือเขาบอกน่าแต่งเพลงให้คุณอ้อนะ
อ่า
แต่เราไม่เคยฟังหรอกก็ไปฟังในวันนั้นนะคะแต่ว่ามันเป็นแค่
ค่ะ
demo ใช่ไหม
ใช่
ค่ะ
ก็ณตอนนั้นถึงเวลาเนี้ยมันก็2 ปีกว่าแล้วก็เหมาะสมอะค่ะเพราะว่า ก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กมากเลยที่แต่งเพลงให้อ้อแล้วก็ ทำให้มันเกิดขึ้นอ้อก็มีความสุขมากๆเป็นสิ่งที่อ้อจริงๆอ่ะใฝ่ฝันมานานว่าเราจะอยากจะร่วมมีกิจกรรมร่วมกันภายใน
ครอบครัว
ค่ะ
ครอบครัวเป็นอยากมี story ร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ตรงกับ
ตอน
แล้วก็
ชื่อเพลงไหมแบบรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตลอด 20 กว่าปี
เปลี่ยนแปลงไหมคะ
<laughs> ครับผมครับ
29 ปีอะเนี่ย
ไงคะพี่ติ๊ก
ฮะตอนที่วูดดี้เขาฟังเพลงนี้เขาบอกเขาขอทำ
อืม
music เองนะครับเขาไม่เคยทำ
อ๋อ
music เขาบอกก็อยากจะทำมากเลยแต่ว่าหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันนานก็มันก็ไปตามกาลเวลานะครับเพราะ2
ค่ะ
ปีผ่านมาแล้ว
เหมือนแต่งรอบใหม่เลยพี่วันนี้
อืม เฮ้ยเนาะ
ไว้เหรอคะไม่ได้แต่งนะคะเนี่ย
<laughs> เหมือนแบบมาร่วมงานครอบครัวแบบว่า
อะไรนะครับผม
เหมือนมาเหมือนงานแต่งรอบใหม
เหมือนงานแต่ง
ครับ
เพื่อนๆมา
่เออ
ก็
เป็น
มาเป็นพยาน
ทุกอย่างมันก็ประกอบกันหมดนะฮะแล้วก็ผมดีใจที่สุดเลยที่ลูกๆนะครับก็มาร่วมงานนี้ทำให้ทุกอย่างมันเติมเต็มความฝันของคุณแม่นะฮะผมแต่งเพลงให้แม่แล้วลูกๆก็มา
ค่ะ
ร่วมทำกิจกรรมด้วยก็หวังอยู่เสมอนะครับว่า
ก็คือต้องขอบคุณลูกสาวที่แบบปกติเขาก็จะไม่ออกสื่อคนเล็กอะค่ะเขาก็จะ
ค่ะ อืม
สวยจัง
เออ
<laughs>
นี่ถือเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะครั้งแรกไม่เคย
อ๋อถือเป็นครั้งแรกเลยที่มาแบบว่าออกพร้อมกันขนาดนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นไงบ้างคะพี่ติ๊กทำไมถึงได้แบบว่าเออตัดสินใจแบบว่า
เปิดตัว
มาเปิดตัวให้สื่อได้เห็นหน้าลูกๆแบบภรรยาพร้อมกันคะนี้
ครับ นะฮะใช่แล้วครับมันก็เป็นความสุขอย่างมากเลยแล้วก็ หลายครอบครัวที่ เป็นครอบครัวศิลปินเป็นนักร้องนะฮะก็อาจจะไม่มีลูกๆสานต่อนะครับเพราะว่าบางครอบครัวก็ลูกๆก็ไม่ได้สนใจนะครับ
อืม อืม
บางครอบครัวก็ก้าวหน้าอย่างมากนะครับมีลูกๆก็เขาเรียกว่าอะไรสืบทอดวิชาชีพของคุณพ่อคุณแม่นะครับดังนั้นวันนี้ก็ถือว่า
ค่ะ อืม
ผมก็มีความสุขมากๆที่ลูกๆนะฮะได้ทำสิ่งที่ตัวเองสามารถทำได้อย่างชาเมเนี่ยผมก็ดีใจมาก เขาแต่งเพลงให้กับวงดนตรีหลายคณะนะครับเขาแต่งเพลงหลายคณะแล้วก็พิเศษตรงที่ว่า ตอนนั้นผมเคยให้เขาแต่งเพลงของเบิร์ดธงชัยเม้งไตด้วยนะฮะ
อืม
แล้วก็เขาเป็นคนรุ่นใหม่ที่ ถึงแม้ว่าจะแบบว่าไม่ได้ ขวนขวายมากนักแต่เวลาเขาลงมือทำอะไรแล้วก็มักจะสำเร็จเสมอแล้วก็ใช้เวลาน้อยมากนะครับผมเพียงแค่บอกว่า ให้ชาเมแต่งตามความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ ทำตัวเองเข้าไปอยู่ในเพลงแป๊บเดียวเขาก็แต่งได้เลยแล้วก็พอมาร้อง
อืม
ก็ดีเลยทีเดียวนี่ไม่ใช่เพลงเดียวนะครับมีอีกหนึ่งเพลงชื่อเพลงดีดีเขาก็แรปไว้ด้วยแล้วก็แต่งไว้ด้วยนะฮะแล้วตอนนั้น ผมให้โจอี้บอยเขามาช่วยแรปให้แต่ว่าโจอี้บอยตอนถึงตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้ถ่าย
อืม
music ของโจอี้บอยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยบอกให้ลูกมาช่วยแก้ปัญหาให้นะฮะเพราะฉะนั้นก็เพลงดีๆก็กลายเป็น2เวอร์ชันที่มีชาเมเป็นคนแรป1เวอร์ชันแล้วก็โจอี้บอย1เวอร์ชันครับ
อืม
อ่ะมาอยากฟังเสียงลูกสาวบ้าง
อืม ค่ะอ่า
เป็นไงคะวันนี้เขินไหมเอ่ยมาเจอสื่ออะไรเงี้ย
ค่ะ
เออ
อ่ะหนูพ่อห่วงไหมคะเออถามเลยค่ะไม่เกี่ยวเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
หนูอยากเข้าวงการไหมคะเออเล่นละครหนูก็สวย
จริงๆอยากเข้าวงการหรือว่าเจริญรอยตามคุณพ่อไหมคะ
ก็จริงๆ ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะลองในหลายๆด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้คือเขินไหมคะเวลายืนอยู่ต่อหน้าสื่ออย่างวันนี้เออ
เขินค่ะกล้องเยอะ
โอ้ อ่ะลูกตามรุนบ้างค่ะ
อันนี้น้อง
ครับอาญาหยีบ้าง
อายายี
ไอ้หนู
อายีวันนี้เป็นไงบ้างคะความรู้สึกหน่อยอะไรเงี้ยที่ได้ออกสื่อเจอหน้าพี่ๆสื่อมวลชนพร้อมครอบครัววันนี้
อ่ะรักคุณพ่อไหมเอออ่ะ
ก็ตื่นเต้นนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ก็เป็น เหมือนเป็นออกสื่อครั้งแรกเลย
เออ
แล้วก็งาน MV ก็เป็นผลงานแรกของหนูด้วย
อ่ะยินดี
อ่าค่ะ
ก็ยิบ
จริงๆวันเกิดคุณพ่อหรือว่า
มีอะไร
มีอะไรพิเศษให้ไหมคะ
อ๋อมีเรื่องพิเศษครับเมื่อเช้ามีไก่คลอดออกมาตัวหนึ่งนะฮะก็คือว่ามันออกมาจากไข่นะฮะแล้วก็ผมก็ไปเห็นพอดีแล้วก็เมื่อเช้าก็เลยพาเขาออกไปเดินเล่นแล้วก็พาให้เขากินข้าวกินอะไรแล้วก็ไปซื้อรังซื้อไฟมาใส่ให้เขา
อืม อ่า อืม
ก็วันนี้ถือว่าเป็นวันดีที่เกิดพร้อมกันกับน้องไก่คนนั้น
ค่ะ
ลูกตั้งชื่อว่าอะไรนะ
ฟุ่มฟุ่ม
ฟุมฟุมนะฮะน้องฟุมฟุมไม่รู้ว่าเป็นสุภาพบุรุษหรือเป็นสุภาพสตรีนะฮะเพราะยังไม่เห็นจิ๋มเขา
ว้าย
ยังไม่เห็นจิ๋มเขา
อันนี้พี่ติ๊กนี่คือเป็นป่าดันให้กับลูกๆเลยไหมคะวันนี้แบบ
ก็ถ้าเขาจะก้าวเดินต่อไปได้ก็จะดีใจเป็นอย่างมากครับเพราะว่า
อืม อืม
ชาเมกับยาหยีนี่ก็มีเขาเรียกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีโลกส่วนตัวสูงนะแล้วก็
อืม
ยาหยีเนี่ยเพิ่งสอบ สอบเข้ามหาวิทยาลัยได้นะฮะก็คือ
ธรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็
ธรรมศาสตร์แล้วก็เกษตรแต่ว่าเลือกธรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับแล้วก็เลือกที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาที่ดีนะ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็เริ่มเข้าไปเรียนแล้วนะมหาวิทยาลัยเปิดแล้วเนาะ
ค่ะอย่างงานในวงการก็มีมาเรื่อยๆเลยตอนนี้เป็นยังไง
ครับก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่าเราก็มีหน้าที่นำเสนอความสามารถของลูกๆนะฮะใครอยากจะให้ชาเมแต่งเพลงหรือว่าจะ
อืม
featuring หรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรผมก็ยินดีนะครับเนี่ยอย่างวันนี้เสือเขาก็สืบทอดความเป็น artist ของคุณพ่อเสกโลโซใช่ไหมครับก็ชาเมก็น่าจะมีโอกาสได้ทำงานร่วมกันไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะฮะที่อยู่ในวงการนี้
พี่ติ๊กค่ะฝากแฟนๆนะคะกลับมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะติดตามยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักตู้ชีวิตเดินทางกลับมาแล้วหลังจากที่ได้เขย่าวงการด้วยเพลงแรงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊กรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนั้นผ่านมาถึง17ปีแล้วนะครับเจ้านาย
ค่ะ เออ
ฝากติดตามหน่อยนะคะ
ฝากติดตาม
ครับฝาก
เพลงนี้
เพลงใหม่ด้วย
ติดตามด้วยนะครับถ้าใครสนใจอยากจะดูเพลงนี้ก็เข้าไปในเพจของเรานะครับ TIK เว้นวรรค SHIRO หรือว่า ติ๊ก ชิโร่
ค่ะ
เข้าไปได้เลยนะครับหรือเข้าไปที่ MJG Music by ติ๊ก ชิโร่ ก็จะได้พบเจอ music นี้ด้วยครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
ยืนอินเสิร์ตเลยค่ะ